Rồi, mình bọn mình ăn ปป,ปับง๊ยุนนะนาชั่วมันเต้นออกมาตัวนั่นนะน้าว โตเดียวตโตนะโตเดียวนี่นะครับโอ้มนี่คือหมานเทเมนี่ได้แล้วสองรายนั่งยืยันนั่นเองเฮ้ยไอ้สัสโถไหนไปโยนนันนี่ลุกพันวะจะไปเอารำการโถ จะจับแล้วจะยุงเลยนะเอา่นเลยมันดีพ่อปาว่าป้าปาไงนะตายันดดจับดีดตีกองอยถยถอยมันตกน้ำเดียวโทรศัพท์เบาโต้มช่งะคยมา้ยไงไงไงกินนะอั เทาจะถึงไต้ลายกวนติกเนะาะเขาได้จับตัวงานนั่นึน่งปลาปลาปลาเนี่มันลอยเลิบปไดขาเลยใหญ่มาเท้าขามันกินบวแสเบ สี่ตกแล้ว้าฮาัเนกันกตอยาเฮ็ดทรศัพตกได้สิยังมาพี่อีกบตกมังคอร่ำคานคอรำคานเตามอีกจ่ีอะเรกาล้เอเะไรกัล้อา,า,าอจิโนมาตรอ <c oughs> ไปบวงลงยายามติเฮ็ดตกนะบะต่ตกลงนะ อพาร์ตเมนต์ลอยอ้าวไสอะไรป่ายอยู่นี่เอาันนี้ดิหงเงีตั้งหกตวไปช่อเชื่ออ๋ครเชื่อตั้งงอหงอในแล้ค่ะกนี่คุ้มนี่รองช่างใดตัวมีตัวที่นี่เออหนตัวตะกุ่นมาเนี่ย เธอหน้าแต่พุ่นมานี่เนะแล้แต่พุ่งกบเอบทุกนก็นามาทัา้ง <c oughs> นี่เอาทังใดนี่เลยอยางาทั้งน,นี้ก็ได้นไป Yeah. <laughs> มมากลติจะไปยูหันตีบางตีขวายมันลงขนานดีกวนวัญนต่างเจังวตามไเลยด้ตามที่ไหนเนี่นยตามไน่ไีอ้ยมอปลอย ฮอบังยางมองยังวันยันปีอยาเมื่อไก่มองเหยีพ่นละมองยะูแล้วมันย้อนมาทังเนี่นี่ก็เยียบเลยอยากจะขออยากจะขอแก้มเธอข้ออยนั้นโอยันมัน่น Nếu cho nhanh thắng những cộng hòm chung. Bona, sinh nhắp chè hàn bóng. Nina, chịu cho khả năng mặc cái món không cần cái cổng lựa lắm, chịu cho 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 chịu

ป้าป้างูเท็บบดินบดิบมามีมามีมามีมันแค่บ่มีเลยมีซองเบื้อทางนี้กระดิก

โอ้ใจน่ะิโคนก็ันลาก็บข้าดอกเตยยนี่นะข้าย่างสิไปจนอยูไม่เต็ม่กินเตหกตัวง่ายเออเออพอได้ป้นแรง